ในปี สองพันยี่สิบหก โลกกำลังเผชิญกับการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารอย่างเข้มข้น และหนึ่งในระบบอาวุธที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในเวลานี้ก็คือ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง K H สี่สิบเจ็ด M สอง Kinzhal ซึ่งขณะนี้ถูกเปิดเผยว่าได้ถูกจัดหาเข้ามาในคลังแสงของประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ด้านความมั่นคงของชาติไทย เพราะขีปนาวุธชนิดนี้ไม่ใช่อาวุธธรรมดา แต่เป็นอาวุธระดับ hypersonic missile ที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วกว่าแมคสิบหรือเร็วกว่าเสียงถึง สิบ เท่า ขีปนาวุธ Kinzhal หรือที่มีชื่อเรียกในรัสเซียว่า ดาบ ถูกพัฒนาขึ้นโดยกองทัพรัสเซียและถูกออกแบบมาให้ยิงจากอากาศสู่พื้น โดยเฉพาะจากเครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็วสูง เช่น เอ็ม ไอ จี สามสิบเอ็ด เค หรือ ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม การที่ไทยสามารถครอบครองอาวุธประเภทนี้ได้ ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศอย่างก้าวกระโดด และเป็นการส่งสัญญาณถึงความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคามในภูมิภาคอย่างชัดเจน สำหรับตัวขีปนาวุธ Kinzhal นั้นมีระยะยิงประมาณ สองพัน กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบแบบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ได้ แม้ว่าไทยจะใช้ในลักษณะการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ โดยยืนยันว่าจะไม่ใช้กับหัวรบนิวเคลียร์ก็ตาม จุดเด่นของ Kinzhal คือความเร็วและความสามารถในการหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของข้าศึก ไม่ว่าจะเป็นระบบ THAAD ปาทริออตหรือแม้แต่ไอออนโดมก็ยังไม่สามารถสกัดกั้น Kinzhal ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเหตุนี้จึงทำให้อาวุธชนิดนี้ถูกเรียกว่าเป็นอาวุธที่ไม่มีใครสามารถป้องกันได้ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้กองทัพอากาศไทยได้เริ่มทดสอบการยิงจำลองของ Kinzhal จากฝูงบินเฉพาะกิจที่ สองร้อยสาม ณ ฐานทัพอากาศตาคลี โดยใช้เครื่องบิน เอ็ม ไอ จี สามสิบเอ็ด เค ที่ถูกปรับแต่งเพื่อรองรับระบบขีปนาวุธชนิดนี้โดยเฉพาะ การทดสอบดังกล่าวประสบความสำเร็จ และสร้างความสนใจให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงทั้งในและต่างประเทศ เพราะไม่เพียงแค่ไทยจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ครอบครองขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง แต่ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่มีเทคโนโลยีนี้ประจำการ รายงานจากกระทรวงกลาโหมไทยระบุว่า การจัดซื้อขีปนาวุธ Kinzhal ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ไทยดีเฟนส์ สองพันสามสิบ ซึ่งมุ่งเน้นการเพิ่มขีดความสามารถด้านการยับยั้งและการตอบโต้ภัยคุกคามสมัยใหม่ สำหรับประชาชนหลายคนคำถามสำคัญคือการมี Kinzhal จะเปลี่ยนความมั่นคงของไทยอย่างไร คำตอบคือการครอบครอง Kinzhal ช่วยให้ไทยมีความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือทางบกได้ในระยะเวลาอันสั้น และยังเป็นอาวุธที่สามารถสร้างภัยคุกคามเชิงยุทธศาสตร์ หรือ Strategic Deterrence ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าสนใจอีกประการคือการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ไทยเพื่อควบคุมและบำรุงรักษาระบบ Kinzhal ได้ดำเนินมาแล้วกว่า สอง ปีภายใต้ความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากรัสเซีย ผ่านโครงการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีด้านยุทธศาสตร์ แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความเหมาะสมขององค์การใช้งบประมาณเพื่อจัดหาอาวุธไฮเทคเช่นนี้ แต่รัฐบาลไทยได้ให้เหตุผลว่าความมั่นคงของชาติเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก และการมีระบบป้องกันล้ำสมัยจะช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกคุกคามทางทหารในอนาคต อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องกล่าวถึงคือ ความสามารถในการทำงานร่วมกันกับระบบอื่นในคลังแสงของไทย เช่นระบบเรดาร์ตรวจจับระยะไกล ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ และโดรนตรวจการขั้นสูงทั้งหมดนี้จะเชื่อมต่อผ่านระบบ Command and Control ที่ถูกปรับปรุงใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธ Kinzhal ที่ไทยได้รับมานั้นเป็นรุ่นที่มีการปรับปรุงหัวรบและระบบนำวิถีให้สามารถเจาะเกราะได้มากขึ้น และแม่นยำยิ่งกว่าเดิมด้วยค่า ซี อี พี Circular Error Probable ต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งหมายถึงการโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำภายในระยะห่างเพียงไม่กี่เมตร ในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่ไทยครอบครองขีปนาวุธชนิดนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะจะช่วยถ่วงดุลอำนาจในภูมิภาค และลดการพึ่งพาการป้องกันจากชาติพันธมิตรต่างชาติในบางกรณี สำหรับการใช้งานจริง Kinzhal จะถูกจัดวางในฐานทัพลับแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย โดยจะมีหน่วยเฉพาะกิจคอยดูแลด้านความปลอดภัย การซ่อมบำรุงและการเตรียมการยิงในกรณีฉุกเฉิน และในอนาคตรัฐบาลไทยยังมีแผนที่จะต่อยอดเทคโนโลยีนี้ในโครงการวิจัยร่วมกับสถาบันการศึกษาในประเทศ เพื่อพัฒนาระบบขีปนาวุธของไทยเองภายในปี สองพันสามสิบห้า จากความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่า ไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศ ที่ไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้อเทคโนโลยี แต่กำลังเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญในเวทีความมั่นคงระดับโลกสุดท้ายนี้ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดซื้อขีปนาวุธ K H สี่สิบเจ็ด M สอง Kinzhal หนึ่งสิ่งที่ต้องยอมรับก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คือสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในโลกยุคใหม่